การช่วยเหลือค่ะทางด้านเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะได้มอบน้ำดื่มนะคะรับมอบน้ำดื่มจากบลูเทคซิตี้เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับประชาชนผู้ยากไร้ผู้สูงอายุและผู้ประสบภัยถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่ะ ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรานางจันทรรัตน์นะคะไตรติลานันท์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรารับมอบน้ำดื่มสองร้อยแพ็คนะคะจากทีมงานฝ่ายความรับผิดชอบต่อสังคมโครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้เพื่อที่จะนำไปมอบช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและมอบให้แก่ผู้สูงอายุตามโครงการจังหวัดฉะเชิงเทราบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนหรือที่เรียกกันนะคะว่าจังหวัดเคลื่อนที่ ส่วนทางด้านนายเกียรติศักดิ์จันทรานะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วค่ะท่านได้เป็นประธานในพิธีมอบเงินเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะคะหรือว่าอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจังหวัดสระแก้วเกิดเหตุการณ์อุทกภัยขึ้นในวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะจากสถานการณ์นั้นเองค่ะก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากโดยพบว่าในพื้นที่ของอำเภอตาพระยามีพื้นที่ประสบภัยพิบัติด้วยกัน ห้า ตำบลเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ รายและมีพื้นที่เสียหายทั้งสิ้น หกหมื่นสี่พันแปดสิบสอง ไร่ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่อำเภอตาพระยานะคะได้รับวงเงินในการช่วยเหลือในครั้งนี้ เจ็ดสิบสามล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทก็นับว่าเป็นการช่วยเหลือชดเชยความเสียหายและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยค่ะ